ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันชอบอะไรนะคะ เราสามารถที่จะใช้ประโยคใหม่นี้แทนคำว่า I like ได้เลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ I fancy cooking นะคะ ก็คือฉันชอบทำอาหาร I fancy cooking ประโยคต่อไปนะคะ I enjoy เราสามารถใช้คำว่า I enjoy คือชอบได้เลยนะคะ เช่น I enjoy speaking English I enjoy speaking English นะคะ ก็คือฉันชอบที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะ สามารถใช้ในอย่างอื่นได้เลยนะ I enjoy talking I enjoy traveling นะคะ ใช้ได้หมดเลย I enjoy แล้วก็บวกด้วยคำนามนะคะ โอเค I enjoy แล้วก็ตามด้วยคำนามสิ่งต่างๆที่เราชอบนะคะ I enjoy ส้มตำ <laughs> ครูณิชาชอบกินส้มตำนะคะ มากหลายตำบักหุ่งโอเค <laughs> แล้วก็อันที่สามนะคะ ประโยคที่สามก็คือ I'm fond of I'm fond of นะคะ ก็คือฉันชอบอะไรนั่นเอง เช่น I'm fond of teaching English I'm fond of teaching English นะคะ ก็คือครูณิชาชอบที่จะสอนภาษาอังกฤษ หรือ I'm fond of doing live videos I'm fond of doing live videos นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ ใช้คำว่า I'm fond of นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามเช่นเดียวกันชอบอะไรนะคะ I'm fond of Thai food นะคะ ฉันชอบอาหารไทย I'm fond of Thailand ฉันชอบประเทศไทย สามารถที่พูดได้เลยนะ หรือ I'm fond of you <laughs> ฉันชอบคุณนะคะ แล้วก็ประโยคอีกประโยคนึงนะคะ นั่นก็คือคำว่า I'm passionate about นะคะ I'm passionate about ก็คือ passion เอง passion ก็คือความชอบความหลงไหลใช่ไหมว่าเราชอบอะไรนะคะ passion ของคุณคืออะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าเราจะพูดว่า I'm passionate about ก็คือฉันชอบที่ทำอะไร ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm passionate about teaching English ครูชามี passion ที่จะสอนภาษาอังกฤษนะคะ I'm passionate about self improvement ครูชามีอ่าชอบใช่ไหมคะ ฉันชอบที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ฉันชอบในการพัฒนาตัวเอง I'm passionate about นะคะ I'm passionate passionate นะคะ passionate about passionate about นะคะ ประโยคเหล่านี้นะคะสามารถใช้แทนคำว่า I like ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบประโยคใหม่ๆแบบนี้นะคะ เป็นประโยคทางเลือกใช่ไหมเป็น choice อื่นในการที่จะพูดประโยคต่างๆนะคะ ตอนนี้ครูณิชามี e-book ทางลัดเก่งภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ชื่อว่า English Shortcut นะคะ เป็น shortcut เป็นทางลัดให้กับคุณ รวบรวมเอา หนึ่งพันห้าร้อย ประโยคนะคะ ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันในสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณสามารถจะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ พร้อมคำอ่านนะคำอ่านการออกเสียงที่ชัดเจนนะคะ อย่างคำว่า how are you นะคะ ครูจะเขียนว่า how are you นะคะ ไม่ใช่ how are you ให้เราไปเดาว่าเราจะพูดว่ายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นทางลัดภาษาอังกฤษนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพูดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งแต่งประโยคเอาเอง แล้วก็ไปนั่งเดาเองว่าจะออกเสียงแบบไหนนะคะ มีให้ครบเลยทั้งความหมายทั้งรูปประโยคแล้วก็ คำอ่านออกเสียงนะคะทำให้การสื่อสารของคุณดีขึ้นไปอีกนะคะทำให้การสื่อสารของคุณชัดเจนแล้วก็ smooth ขึ้นอีกนะคะ โดยที่ไม่ต้องคิดประโยคเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะก็ทักไลน์เข้ามารับราคาพิเศษได้เลยนะคะสำหรับ e-book English Shortcut ทางลัดเก่งภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของครูณิชาค่ะ ถ้าชอบคลิปดีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูณิชาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye.